สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลาดีๆตั้งแต่
จะมา
10 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกานะคะ เราจะพูดคุยกันทุกเรื่องราวของสิทธิประโยชน์ดีๆของผู้ประกันตนทุกมาตราค่ะ วันนี้ดิฉันรังสีมาสรึงคานฤมิตรดำเนินรายการร่วมกันกับคุณโดมสุวาวันจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่มีคนถามกันเข้ามามากเหลือเกินค่ะ ว่าสำหรับคนที่เกษียณอายุแล้วนะคะตอนนี้หลายคนก็อาจจะกำลังเกษียณอายุ แล้วก็นั่งดูอยู่ทางบ้านเนี่ยจะยังคงมีสิทธิการรักษาพยาบาล ภายใต้ระบบของประกันสังคมได้หรือไม่อย่างไรนะคะ เดี๋ยวพูดคุยกันกับอาจารย์ตู่พันตำรวจโทหญิงธิชาลักษณ์ณรงค์วิทย์ที่ปรึกษาทางการพยาบาลสำนักงานประกันสังคมค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
อาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ครับเช่นเคยนะครับโทรเข้ามาสอบถามเรื่องสิทธิประโยชน์ ของประกันสังคมนะครับ 023383837 ถึง 9 ครับรวมถึงในเรื่องของสุขภาพอนามัยด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับอาจารย์ตู่ก็สามารถตอบได้แต่ว่าเมื่อสักครู่เราได้ยินถึงพูดถึงเกษียณต้องแยกก่อนนะฮะเกษียณกับเงินบำเหน็จบำนาญ
ค่ะ
อืม
นะเกษียณเนี่ยเกษียณอายุ 55 หรือ 60
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ได้หลักเกณฑ์
อันนี้ก็คือเหมือนเป็นเกษียณเรื่องงานใช่ไหมคะส่วนใหญ่ที่ทำงานหลายที่ก็มักจะตั้งเกณฑ์อายุในการเกษียณไว้
ครับ ผู้หญิงเกษียณ 55 ผู้ชายเกษียณ
อืม
60
จริงๆผู้หญิงน่าจะแก่ได้มากกว่านั้นนะ
60 แก่แดดแก่ลม
ได้ยินข่าวไหมคะเมื่อวานนี้เองก็
<laughs>
ครับ
ทางรัฐบาลบอกว่าจะให้ข้าราชการเกษียณตั้ง70 เนี่ย
โอ
อืม
<laughs> อัน้นี้ก็เป็นทิศทางแนวโน้มเหมือนกัน
อ้าว มันรู้สึกมันจะสวนทางกันก่อนหน้านี้เนี่ยพยายามที่จะ
ให้ออกเร็วๆ
ให้ออกเร็วๆใช่ไหมเกษียณเร็วๆแล้วก็รับเงินไป
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าอันนี้สวนกลับมา
สังคมเปลี่ยนไปอะค่ะเพราะว่า
ครับ
เราเกิดน้อยประชากรเราเกิดน้อยเพราะฉะนั้นข้าราชการบางทีเดี๋ยวนี้คน60นี่ก็ยังพอที่จะเป็นประโยชน์
อืม
ยังแข็งแรงยังทำงานได้นะคะ
ครับ เตะปี๊บดัง
ก็จะเห็น
<laughs>
<laughs> คุณผู้ชายก็นึกถึงแต่เรื่องเดียวแต่คุณผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีอายุยืนกว่าผู้ชาย
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
ก็เพราะว่าที่จริงแล้วธรรมชาติเขากำหนดมาว่าถ้าระหว่างเพศชายกับเพศหญิงเนี่ยเพศที่คล่องแคล่วเร็วสุดหรือแข็งแรงเนี่ยก็จะเป็นเพศชายแต่เรื่องความอดทนเนี่ยเพศหญิงจะอดทนมากกว่า
อืม อ๋อใครจะมาสีทนได้อย่างเพศพวกเราใช่ไหม
อืม
ใช่
คะอาจารย์
เขาก็มีเรื่องเล่ากันสนุกสนุกว่าถ้าปล่อยให้ผู้ชายคลอดลูกเนี่ยตายกันหมดแล้วทั้งโลกนะไม่มี
อื ม
<laughs>
ใครทนได้ต้องเอา
อืมอืม
ค่ะ
ไว้กับเพศหญิง
อันนี้ยอมรับ
ยอมรับใช่ไหม
เออ
<laughs> ยอมรับ
คะคงไม่กล้า
ครับครับ
ค่ะ
<laughs> ค่ะคราวนี้มาพูดถึงเรื่องว่าเกษียณเนี่ยคำว่าเกษียณเนี่ยก็หมายความว่า โดยทั่วๆไปก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำงานกันแล้ว
ครับ
ในระบบประกันสังคมเนี่ยเราก็ต้องเรียกว่าผู้ประกันตนเนี่ยจะได้ออกเป็นสองส่วน
ค่ะ
อืม
คือส่วนที่ได้รับบำเหน็จส่วนหนึ่งกับส่วนที่ได้รับบำนาญอีกส่วนหนึ่ง
ครับ อืม
มีคนห่วงใยกันมากเลยว่าเอ๊ะแล้วหลังที่ ไม่ได้ทำงานแล้วหรือว่าเกษียณไปแล้วเนี่ยอยากจะได้สิทธิ์การรักษาพยาบาลจาก
ครับ
ประกันสังคมนี้ต่อ
จากประกันสังคมนะคะบางคนรักษามาต่อเนื่อง
เพราะว่า อืม
ค่ะ
ครับอันนี้คือเรื่องหนึ่งรักษาต่อเนื่อง
แล้วก็ เป็นโรคด้วย
สองเนี่ยในช่วงวัยชราเนี่ยหรือช่วงเกษียณเนี่ยมันจะมีโรคภัย
ค่ะ ค่ะ
โอ
ไข้เจ็บรุม้เร้าเข้ามา
มัน
ถูกต้อง
ค่อนข้างเยอะเลย
ต้องเจ็บออดๆแอดๆโรคนั้นหายอ่ะเดี๋ยวเป็นโรคนี้ต่อ
เออ เพราะภูมิต้านทานมันจะเริ่มลดลงความแข็ง
อืม
ค่ะ
แรงของร่างกายมันก็จะไม่มี
ก็ทุกวันอังคารเนี่ยทางสำนักงานประกันสังคมบอกว่าก็จะเป็นเรื่องที่ทางให้ทางบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
คุณหมอหรือว่าอาจจะเป็นทางอาจารย์ตู่เองนะคะซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมาเล่าให้ฟัง
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าทิศทางแนวโน้มของบ้านเราเนี่ยคือก็ นะคะสร้างดีกว่าซ่อมแน่นอน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะสร้างดีกว่าซ่อมแน่นอนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ จะให้ความรู้หรือว่าให้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมเนี่ยก็อยากให้วันอังคารเนี่ยได้มาเล่าเรื่องของสุขภาพรวมกระทั่ง
ค่ะ
อืมอืม
เรื่องที่ เป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเอ๊ะแล้วจะใช้สิทธิ์ได้หรือเปล่าเจ็บป่วยเรื่องพวกนี้
อืม
ครับ
อาจารย์ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมแก่ตัวลงแล้วเนี่ยมันถึงต้องเป็นโรคนั้นโรคนี้
ครับ
นะคะก็เราก็จะพูดกันถึงว่าตอนเด็กๆที่เราเกิดมาเนี่ยนะคะตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงที่เรียกว่าวัยเด็กเนี่ยยังอ่อนๆอยู่ในวัยทารกนะคะ วัยต่อแต่ที่ขยับขึ้นมาจนกระทั่งถึงวัยรุ่นอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกัน
ค่ะ
อย่างเช่นเกิดมาจนกระทั่งถึงในวัยเด็กๆเนี่ยเราก็จะกลัวเรื่องไข้เลือดออกใช่ไหมคะตอนนี้ระบาดนะคะท่านผู้ชม
อ๋อกำลังระบาด
ครับ
ค่ะ
เลย
ทำไมเด็กถึงเสียชีวิตเยอะ
ครับ
ค่ะ
เพราะช่วงวัยเด็กเนี่ยก็มีภูมิต้านทานน้อยนะคะแต่พอเรามาโตขึ้นมาจนกระทั่งเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กที่
อืม
โตขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยภูมิคุ้มกันมันก็แข็งแกร่งขึ้นนะคะ
ครับ
การติดโรคเนี่ยอาจจะติดโรคได้ยากกว่าแล้วติดโรคเนี่ยก็หายเองได้ง่ายกว่านะคะ
ครับ
เราต้องคิดว่า เรื่องที่หนึ่งก็คือว่า เวลาที่ไม่สบายเนี่ยคนไทยเรามักจะต้องใช้ยา
ค่ะ
นะคะแต่อาจารย์ตู่ย้ำเสมอเลยว่าหมอที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเองนะคะ
อืม
คราวนี้ถ้าหากว่าเราเนี่ยรักษาสุขภาพดีๆเราไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยจะยืนยาว
อาจารย์ตู่คะล่าสุดกิ้งไปร้านขายยามาแล้วก็ได้ยินว่าคนที่มาซื้อยาเนี่ยเขาไปบอกกับเภสัชบอกว่าเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลไม่ค่อยจะจ่ายยาเลยนะคะแล้วทางเภสัชอธิบายได้น่าตกใจมากบอกว่าเป็นเพราะว่าสื่อมวลชนเนี่ยแหละที่ไปทำเรื่องราวว่ากินยาแล้วมันไม่ดีจะตกค้างในร่างกายทางกระทรวงก็เลยมาไล่บี้กับทางโรงพยาบาลในฐานะสื่อคนหนึ่งฟังแล้วแบบ
ค่ะ ว่า มาโทษสื่อ
ใช่ทำไม
ครับ
ท่านทั้งสองท่าน
มาโทษสื่อ <laughs>
<laughs> อันที่จริงแล้วเนี่ยค่ะยาเนี่ยถ้าเป็นสารเคมีเนี่ยธรรมชาติเนี่ยรักษาตัวเองได้
ค่ะ
แต่ยาเนี่ยเหมือนกับจะไปช่วยสนับสนุนทำให้ประสิทธิภาพของร่างกายเนี่ยทำงานดีขึ้นอย่างเช่นพาราเซตามอลที่อาจารย์ตู่เล่าให้ฟังบ่อยๆว่า
อืม ค่ะ
เรากินเข้าไปเพื่อจะให้มันบรรเทาไข้พักผ่อนได้แล้ว ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะได้ทำงานเต็มที่นะคะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ทำไมสงสัยว่าทำไมพอเริ่มจะใกล้เกษียณถึงต้องป่วยกันเยอะล่ะ
อืม
อืม
เราออกรถมาสักคันนึงเนี่ยใหม่ๆมันก็
โอ้ยขับได้ไกลอา
โอเคอยู่ ค่ะพอใช้ไปนานๆเนี่ยอวัยวะทุกส่วนเนี่ยมันก็
อ้าวเกียร์เริ่มพังอา
<laughs> ทีนี้
<laughs>
ไดสตาร์ตเริ่มไม่ทำงานอา
เริ่มเสีย นะคะ
เออ
แอร์เริ่มไม่ดี
หัวเทียนเริ่มบอด
อืม
ระบบไฟแต่ทำไมถึงต่างกัน
ครับ
ค่ะ
เราซื้อรถยนต์มาหลายๆยี่ห้อเนี่ยทุกยี่ห้อก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็งต่างกันถูก
อืม
ครับ
ไหมคะมนุษย์เราก็เหมือนกันค่ะแต่ละคนเนี่ยที่เกิดมามีคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะให้ เรื่องความแข็งความอ่อนของอวัยวะของร่างกายเนี่ยต่างกัน
ค่ะ
อืม
เราก็มักจะถามบอกว่าอย่างคนเป็นเบาหวานเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวานไหม
เออ
ใช่ไหมคะ
อา
เป็นมรดกมาหรือเปล่า <chuckles>
เป็นโรคเลือดทาลัสซีเมียเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก่อนแต่งงานเจาะเลือดตรวจกันหรือเปล่า
อื
อืม
ใช่ไหมคะ
มๆ
ปัจจุบันนี้นะคะเขาเริ่มที่จะสนใจเรื่องที่ว่าการที่จะมีลูกสักคนเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ควรจะต้องตรวจร่างกายก่อน
ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะว่าถ้าบังเอิญไปจับกันในจุดที่มันเป็น เรียกว่า
จังหวะ
เป็นจังหวะที่ทำให้เกิด
อืม
โรคขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ลูกที่เกิดมาเนี่ยก็จะมีโรคติดตัวมาเลย
อืม ค่ะ
อืม
หรือมิฉะนั้นเนี่ยก็จะสงสัยว่าอย่างเช่นเบาหวานเนี่ยทำไมเด็กๆไม่เป็นล่ะ
ครับ
เออ
นะคะก็เป็นสาเหตุมาจากที่ว่าเหมือนกับเราออกรถมาใหม่ๆเนี่ยมันก็ยังไม่กระเสาะกระแสใช่ไหมคะ
อา ครับ
ค่ะ
พอเราใช้ไปนานๆเนี่ยอย่างเบาหวานเนี่ยพอจะสังเกตได้ว่าถ้าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยพออายุเริ่ม40เนี่ย
ครับ
เริ่มจะมาแล้ว
เริ่มมีปัญหากับของหวานแล้ว <chuckles>
เริ่มมีปัญหากับของหวานแล้วแล้วก็เรื่องที่
อืม
อาจารย์ตู่จะอธิบายให้เข้าใจอย่างง่ายๆว่าอย่างสมมุติว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เรามีประวัติเป็นเบาหวานมาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าตับอ่อนของเราเนี่ยเราก็ได้รับ การสืบทอดทางกรรมพันธุ์มาจากคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
อืม
อืม
ตอนที่เราแข็งแรงอยู่เนี่ยประสิทธิภาพคือเหมือนเครื่องยนต์ใหม่เนี่ยมันก็สามารถที่จะผลิตอินซูลินออกมาทำลายน้ำตาลได้ดี
ครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้พฤติกรรมการทานอาหารนะคะคนไทยเราเนี่ยติดหวาน
อ๋อไข่เจียวต้องใส่น้ำตาลเลยนะคะ
ท่านผู้
ติดหวานติดเค็ม
ติดหวานติดเค็มท่านผู้ชมสังเกตไหมคะว่าเดี๋ยวนี้อาหารเนี่ยโดยเฉพาะทางภาคกลางเนี่ยในกรุงเทพ
<chuckles>
ครับ
ทานข้าวผัดนี่ก็หวานเจี๊ยบ
อื
ใช
เลย่ นะคะ
มๆๆ
แล้วเนี่ยจะเจอขนมหวานแล้วก็ประเทศ
โอ้ยิ่งน้ำชาเข้าไปสักแก้วหนึ่งอะโอ้หวานหวาน
หวานหวาน
บางร้านนี่หวานจนแสบคอเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็คนไทยเราเนี่ยก็เคยชินอย่างนี้เพราะว่าวัฒนธรรมสังคมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวให้ทานเป็นหวานๆอย่างนี้
อืม ค่ะ
ก็ติดหวานตลอดบางทีก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งนี่ใส่น้ำตาลทรายเป็นช้อน
อ๋อหนู
นะคะ
อืม
เอง <laughs> ชอบทานหวานค่ะอืม
หนูเองใช่ไหมคะ <laughs> ชอบทานหวาน โดยหลักทางทั่วไปแล้วเนี่ยค่ะน้ำตาลเนี่ยไม่ได้ต้องการมาก
อ๋อ
วันหนึ่งสักประมาณสัก2ช้อนกาแฟเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะ
ต่อวันเหรอครับ
เพราะว่า ค่ะต่อวันเพราะว่าเราทานข้าวเข้าไปเนี่ยเป็นแป้งเดี๋ยวมันก็ไปแปลงเป็น
อืม ครับ
เป็น
เออแปลงเป็น
น้ำตาลได้
น้ำตาล
น้ำตาล
นะคะ
เออ
เราจะทานผลไม้อื่นๆเข้าไปเนี่ย
อืม
นั่นก็หวานเหมือนกัน
ค่ะเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวพวกฟรุกโตสเนี่ยมันไม่
ค่ะ
อืม
ต้องย่อยอะไรเลยทานเข้าไปมันก็ดูดซึมได้เลยนะคะ
ครับ อืมครับ
องุ่นอย่างเงี้ยเยอะโอ้ยิ่ง
อืม
ค่ะ
หน้านี้ด้วยทุเรียนท่าน
เหรอครับ
โอ้โฮ
ผู้ชม
ผมกินน้ำองุ่นทุกวันเลย ผมกินน้ำองุ่น
ก็มีน้ำตาล
เอ
ค่ะ
อ๋อ
อ ไปตรวจเบาหวานมาหรือเปล่าคะพี่โดม
แต่คราวนี้
ก็ที่ตรวจมานี่มันยังไม่เป็นนะ
อ๋อโอเค
อืม
น้ำตาลนี่ไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์เพราะน้ำตาลเนี่ยมันจะช่วยไปหล่อเลี้ยงเซลล์
ทำให้สดชื่น
ครับ
ทำให้สดชื่น
ไหมคะ เออ
อืม
ก็บอกว่า คนไทยเดี๋ยวนี้ทำไมไม่ทานข้าวเช้า
ครับ
ค่ะ
พอไม่ทานข้าวเช้าเนี่ยคิดดูสิคะว่าเรานอนกว่าจะตื่นขึ้นมาเนี่ยมันหลายชั่วโมง
ครับ
เออ
ร่างกายมันได้ใช้พลังงานไปเนี่ยใช้น้ำตาลไปเยอะแล้วพอตอนเช้าตื่นขึ้นมาไม่ทานข้าวเช้าอีกเนี่ยร่างกายก็ต้องดึงเอาน้ำตาลที่ สะสมไว้ที่ตับเนี่ยเอาออกมาใช้
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
บางคนเนี่ยนะคะไม่ทานอาจจะมีสะสมน้อยผอมอยู่แล้วหรือว่ามีพลังงานตุนน้อยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ไม่ทานข้าวเช้าปุ๊บนี่จะรู้สึกมึนๆหัวเลย
วูบเลย
อื
นะคะ
ม ๆ
เออ
เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารเช้าเนี่ยอาจารย์ตู่ก็อยากจะรณรงค์ให้ท่านผู้ชมนะคะผู้ประกันตนของเราเนี่ยอยากมีสุขภาพดีโดยเฉพาะท่านผู้ประกันตนของเราเนี่ยมักจะเป็นผู้ที่ต้องทำงานด้วย
ครับ
ค่ะ
ใช้แรงใช้สมองนะคะใช้กำลังร่างกายในการทำงานต่างๆเนี่ยอาหารเช้าเป็นอาหารที่สำคัญที่สุด
อันนี้ช่วยยืนยันค่ะจริงวัน
ครับ
ค่ะ
ไหนถ้าเกิดว่าดิฉันด้วยความที่ต้องทำงานเช้าใช่ไหมคะถ้าไม่ทานอะไรเลยตอนเช้าเนี่ยพอช่วงบ่ายจะรู้สึกว่าเวียนหัว
แบตหมด
ต้องหยิบยาดมมาดม
อืม
<laughs> ดมแล้วค่ะแต่ถ้าวันไหนทานข้าวเช้านี่มันก็จะมีพลังงานเหลือเฟือ
เลยนะคะเออมันเวียนหัวเลย โอ๊ยพลังงานเหลือเฟือ
ครับ
อืม
ค่ะ
พี่ยอมทานไหมเนี่ยคะ
ก็เป็น
ผมไม่ทานครับตอนเช้า
ไม่ทานเหรอคะ
อืม
กาแฟก็ไม่ทาน
เพราะว่ามีมาเยอะ
อ๋อ
นะครับก็ส่วนใหญ่จะน้ำส้มแก้วเดียว
ตั้งแต่เมื่อคืน <chuckles>
กว่าจะนอนดึกหรือว่าทานตุนไว้เยอะตอนกลางคืน
ก็ประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ก็จะทานน้ำส้มแก้วเดียว
ค่ะทานน้ำส้ม
อ
อืม
แก้วเดียวค่ะก็ทีนี้อาจารย์ดุก็จะเล่าต่อไปถึงว่าหลังจากที่พอเราทานน้ำตาลไปเยอะๆเนี่ยเราติดหวานกันมากเนี่ยเหมือนกับเครื่องยนต์เนี่ยเราไปเหยียบเบรกมันแรงๆหรือเราไปเร่งเครื่องมันแรงๆเนี่ยไอ้อวัยวะชิ้นนี้มันก็จะถูกทำงานหนักมาตลอดชีวิตถูก
า อื
ค่ะ
มๆ
ไหมคะก็ทำให้ตับอ่อนของเราเนี่ยมันต้องผลิตเยอะอะไรเยอะเพราะเราทานหวานมากมาเนี่ยก็ทำให้พออายุ40ปุ๊บนี่ก็เริ่มจะมีปัญหา
อืม
อื
แล้ว
ตับไม่แข็งแรงแล้ว
ม
ตับอ่อนที่ผลิตอินซูลินก็จะผลิตได้ไม่เพียงพอไม่มี
ครับ ครับ
ค่ะ
ประสิทธิภาพก็เริ่มมีปัญหาแล้วเพราะฉะนั้นในหลักของการรับประทานอาหารโดยทั่วไปนะคะเขาก็บอกว่าทานอาหารเนี่ยรสกลางๆ
ค่ะ
นะคะไม่หวานมากพอเค็มมากเป็นยังไงล่ะพอเค็มมากก็มีภาระต่อไต
ไตด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ไหมคะต้องทานน้ำเข้าไปเยอะๆทานเค็มอาจารย์ตู่จะให้เคล็ดว่าถ้าท่านอยากจะปรับปรุงนะคะพฤติกรรมการรับประทานอาหารรสต่างๆของท่านเนี่ยสามารถกระทำได้
เออ
ธรรมชาติเนี่ยเขาสร้างให้เรามาเสร็จเรียบร้อยเลยว่าถ้าเราลองได้ทานอาหารเนี่ยนะคะสักประมาณ7วันเนี่ยเช่นสมมุติว่าคุณโดมเนี่ยหวานไปเค็มไปเนี่ยล
ครับ อืม
ค่ะ
องลดมาอยู่รสหวานรสเค็มเนี่ยอดทนทานประมาณ7วัน
ครับกัดฟันเลย
นะคะ กัดฟัน7วันถึง10วันขึ้นไปเนี่ยพอเลยตรงนั้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยพอจะกลับมาทานหวานทานเค็มเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว
รู้สึกเอ๊ะมันเค็มไปแล้ว
เออ
ค่ะ
อืม
7วัน10วันเนี่ยร่างกายจะปรับให้เราชินกับรสชาติอาหารตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะคะที่อยากจะปรับพฤติกรรมทานเนี่ยนะคะก็
อื
ตั้งอกตั้งใจประมาณสัปดาห์เดียวอะค่ะ
ม เมนูเต็มเลย
เมนูเต็มเลยเห็นไหมคะเนี่ยอาหารต่างๆที่ทานกันเนี่ยเรื่องข้าวเนี่ยอาหารของคนไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ข้าวเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ข้าวกับแกงมีกะทิด้วยนะคะ
คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตนี่ก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็อย่างพวกกะทินี่เราบอกว่ากะทินี่ทานไม่ดีก็ไม่ใช่นะคะ
อืม
อาหารทุกตัวเนี่ยมันจะมีสารอาหารซึ่งมันเป็นความจำเป็นต่อร่างกายทั้งสิ้น
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าได้ซ้ำๆทำให้มันเกิน
ก็คืออย่าไปกินอย่างเดียวทุก
ครับ
ถูกต้อง
วันทุกวันเมนูเดิม
ค่ะ กะเพราไก่ไข่ดาวอยู่อย่างเงี้ยมันคือมันเป็นมีประโยชน์นะคะแต่มันซ้ำๆมากเนี่ย
ๆอืม ค่ะ
อืม
มันไม่ได้ความหลากหลาย
แต่ว่าบางทีมันก็เป็นความจำเป็นนะเพราะร้านหน้าปากซอยน่ะ
<chuckles> มันไม่ค่อยมีอะไรจะกินใช่ไหมคะ
ร้านหน้าปากซอยมันก็มีอยู่ร้านเดียวแล้วมันก็ทำได้อย่างเดียวอย่างเงี้ย
เออหรือว่าบางทีก็ ทำอร่อยแค่อย่างเดียว
เออ
เป็นสิ้นคิดก็เรียก
เออ
ครับ <chuckles>
<laughs> สิ้นคิดเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยต้องการความหลากหลายทางชีวภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทานอาหาร ก็ทานหลายๆอย่าง
ครับ
ประเทศไทยนะคะเป็นประเทศที่โชคดีมากเลยที่มีเมนูสารพัด
ผลไม้
โอ้เยอะ
อาหารเยอะมากอาหาร
พอ ข้าวก่อนเลยข้าว
หลายอย่างค่ะ
ต้มผัดแกงทอดตบด้วยของหวานฟาดด้วยผลไม้โอ้
ยำ
อืม
โฮ
เห็นไหมคะแล้วอาหารหวานเรานี่ก็เป็นที่ขึ้นชื่ออาหารหวานของเราเนี่ยทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
ค่ะ อืม
ครับของโปรดครับ
นะคะเป็นไข่เอยเป็น
อืม
ค่ะ
น้ำตาลเอยอย่างเงี้ยนะคะเยอะมากไปหมดเลยแล้วก็ ทำให้เราติดด้วยนะเพราะว่าเหมือนกับว่า วัฒนธรรมเรามาบอกว่าทานคาวแล้วก็ต้องทานหวานใ
อา
อืม
ช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อให้มันเกิดความสมบูรณ์เพราะว่าเราฝึกกันมาเช่นนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราทานข้าวเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้ทานอาหารหวานหรืออาจจะไม่มีน้ำอัดลมไป
มันหงุดหงิดนะคะ
ใช่ ค่ะ
ทานข้าวแล้วไม่มีขนมหวานมันจะ
อันนี้
<tsk> เหมือนยังไม่ได้กินอะ
ก็คือสิ่งที่อาจารย์ตู่เล่าให้ฟังไงคะว่าถ้าเราฝึกฝนสิ่งใดก็ตามเนี่ย7 วัน 10 วันไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นพฤติกรรมกับการยอมรับของร่างกาย
ค่ะ
ครับ
ของเรานะคะคราวนี้ก็พอมาถึงว่าพอเริ่ม40ปุ๊บเนี่ยโรคเรื้อรังตัวนี้ก็จะมา
อืม
เริ่มแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อา
หลังจากที่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยท่านผู้ชมคะมันเป็นโรคที่เนื่องจากความเสื่อม
ครับ
อืม
นะคะความเสื่อมเนี่ยมันเสื่อมแล้วก็เสื่อมเลยมันจะกลับมาดีเนี่ยค่อนข้างยากมีคำถามเสมอเลยว่าเป็นเบาหวานนี่จะรักษาหายไหมอ่ะ
ค่ะ
มันจะหายได้ยังไงล่ะคะก็ของมันเราไม่มีอะไรเปลี่ยน
ถ้าเกิดว่าเราเลิกกินหวานไปเลยล่ะคะอาจารย์งดอะไรที่หวานๆช่วยไหมคะ
คือ ช่วยได้ค่ะเพราะว่าเราจะลดการใช้งานมันก็ไม่ต้องทำงาน
อ๋อ
อืม
มากขึ้น
ครับ
ค่ะ
เหมือนกับเราขับรถไปเร็วๆอย่างเงี้ยใช่ไหมเครื่องจักรน้ำมันหล่อลื่นอะไรมันก็ต้องใช้เปลืองใช่ไหมคะถ้าเราชะลอลงเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราก็รักษาสภาพของมันให้อยู่ไปได้อีกนานๆนะคะแต่อาจารย์ตู่อยากจะแนะนำว่าไม่ต้องรอให้เกิดโรคนะคะเราเริ่มตั้งแต่วันนี้
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ทำให้พออายุ 40-50 เนี่ยการที่จะเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยมันก็น้อยค่ะ
อืม
คราวนี้มาอีกตัวหนึ่งหลังจากเบาหวานไปเสร็จปุ๊บเนี่ยที่ เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งของคนไทยขณะนี้ก็
ครับ
ค่ะ
คือเป็นโรคคู่กันเลยนะคะ3ตัวคือเป็นเบาหวานเสร็จเป็นความดันโลหิตสูง
อาโรคไต
ค่ะ
หัวใจโรคหัวใจ
อ๋
หัวใจ
ใช่ไหมคะ
อ
อ๋อครับๆ
เพราะความดันโลหิตสูงเนี่ยก็เป็นโรคจากการที่ว่าหลอดเลือดเราเนี่ย นะคะธรรมชาติแล้วพอเราสูงอายุขึ้นปุ๊บเนี่ยความดันโลหิตมันก็จะสูงตามธรรมชาติอยู่
เออเห็นคนเป็นกัน
ครับ
แล้ว
เยอะนะคะ
ค่ะเพราะว่า